Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met Interview. Met Interview.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met All Generation นะครับในชั่วโมงนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นชั่วโมงพิเศษ เพราะว่ามีช่วง Met Interview ด้วยนะครับผมวันนี้จริงๆ ต้องบอกว่าศิลปินที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเธอมาแนะนำซิงเกิลแรกที่เป็นเพลงสากลของเธอด้วยนะครับ ขอต้อนรับ Marina Belenciaga ครับผม สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
บ Muchas gracias por venir,
Hola,
bienvenido a nuestro programa de uh, Met.
muchas gracias.
Uh,
ว้าวว้าวว้าว
Set
Thank you for having me. ตื่นเต้นมากค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะเอาจริง
Thank you for coming. เอาจริงๆ เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามารีนาเป็น Mester อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าฮะ
ๆ เราเป็น Mester ค่ะ เราเป็น hardcore Mester แต่ว่าเราอะทำเพลงแล้วไม่เคยทำเพลงภาษาอังกฤษเลยค่ะก็เลยไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้มาเปิดเพลงในค่ายนี้ค่ะเอ้ย
โอ้ขอบคุณครับ ครับผม อาวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาพูดคุยกันแล้วนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวให้
ค่ะ
Marina Belenciaga แนะนำตัวแบบที่ให้ทุกคนทำความรู้จัก Marina Belenciaga ในฐานะนักร้องหน่อย
ครับ ก็สวัสดีนะคะ Marina Belenciaga ค่ะ ก็เป็น singer songwriter ค่ะ ก็อยากจะขอมาฝากเพลงวันนี้นะคะ วันนี้มาฝากเพลงชื่อว่า This Must Be the Place ค่ะ
นี่นะฮะแต่ว่าจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการจริงๆแล้วคือก่อนหน้าที่จะมาเริ่มต้นทำเพลงต้องย้อนกลับไป
ครับ
ทำตั้งเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนางแบบมาก่อน
ใช่ค่ะ จริงๆ ได้มีโอกาสมาทำงานในวงการเนี้ยนานแล้ว แล้วก็ได้ทำหลายรูปแบบด้วยค่ะถ้าเกิดถามว่าเริ่มจากอะไรจริงๆ
ครับ อืมๆๆ
น่าจะเริ่มจากการถ่ายแบบแล้วก็เดินแบบค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเหมือนตอนเด็กๆ เราถือว่าเป็นเด็กสูงนิดนึงก็เลยก็เลยโดนเหมือนแบบจับมา
อาๆๆๆ
สมัยก่อนเขาเรียกว่าแมวมองนะมีแมวมองไปเห็นก็เลยได้มาเริ่มจากตรงนั้น
อาๆอา
แล้วก็ค่อยเข้าสู่การแสดงค่ะ
ครับผมครับ
แล้วก็ค่อยมาจบที่การร้องเพลงค่ะ แต่จริงๆ
อา
แล้วเนี่ยเราเป็นคนที่อยากเป็นนัก คือชอบในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ
อืม
เลยค่ะ
อ๋อ
แต่แค่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเราจะสามารถเป็นนักร้องที่มีคุณภาพได้ไหม ก็เลยไม่เคยกล้าที่จะ pursue ตรงนั้นค่ะ
อ๋อก็เลยลองเป็นทั้งนางแบบทำอ่าเป็นทั้งนักแสดง
ใช่ค่ะ พอมีโอกาสอะไรเข้ามาเราก็เราก็ทำหมดเลยค่ะณตอนนั้นใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆครับผม แล้ว จุดไหนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอาวันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วกับการที่เราจะเป็นนักร้อง
ค่ะ
อืม
น่าคิดว่ามันมันค่อยๆสะสมมามากกว่าค่ะ เราได้มีโอกาสมาทำเพลงอย่างจริงจังเนี่ย หลังจากที่เราเริ่มทำ cover ลง YouTube อะค่ะ
อาๆ
เราก็รู้สึกว่า
เราเริ่มจาก cover เพลงก่อน
ใช่ค่ะ เริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะลองทำตรงนี้อย่างจริงจังสักตั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เหมือนมานั่งดูตัวเองว่าข้อดีข้อเสียของเรามีอะไรบ้าง และอะไรที่เราสามารถทำได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอโอกาสหรือว่าไม่ไม่ต้องรออะไรแล้วค่ะ
อืมๆๆๆ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นน่า
อา
start YouTube Channel เลยละกัน
ๆครับ
แล้วก็ cover เพลงในแบบที่เราชอบในเวอร์ชั่นของเรา
เพลงแรกที่ cover
เพลงแรกที่ cover คือ Seven Years ค่ะ
Seven Years อ๋อ
Seven Years ค่ะ Seven Years แล้วก็หลังจากนั้นก็มีแบบเอ่อ Passion Fruit ของ Drake ก็จะเป็นเพลงแบบแล้วเราก็เล่นยูคูเลเล่ของเรา
อ๋อ โอเค อาๆๆๆ
คือ คือทำในสไตล์ของเราเลย คือเราอะเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงให้คนอื่นฟังอะค่ะ
ครับ อา
ก็เลยคิดว่าแต่เราเป็นนักแสดงเราสามารถเล่นต่อหน้ากล้องได้ งั้นเราก็อัดวิดีโอลง YouTube ละกัน
คือหมายความว่ายังไงหมายความว่า perform ต่อหน้า crowd ต่อหน้าผู้คนไม่ได้เขินเหรอ
ค่ะ เขินค่ะเขินค่ะ
แต่เราเป็นนักแสดงนะ
นั่นน่ะสิคะ แต่ต่อหน้ากล้องมันไม่เหมือนต่อหน้าผู้คนนะคะ
ต่อหน้ากล้องเรารู้สึก confidence เรารู้สึกรู้สึกว่ามัน
ถึงแม้ว่าจะมีคนหลังกล้องอยู่ประมาณ ยี่สิบ คน <laughs> ใช่ค่ะ
เราก็ยังรู้สึกว่ามั่นใจกว่า
อาจจะเพราะว่าเราทำตรงนั้นจนเราชินนะคะ
อาๆๆ
วันแรก ๆมันก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ๆๆ
แต่พอทำจนชินแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราเรา
อ้อ
comfortable กับตรงนี้แล้ว
อา
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการทำ
ๆๆ
YouTube Channel ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเอ่อพี่ที่ค่ายมาเห็น แล้วก็เรียกเราไป
อา
cast เสียงค่ะ ซึ่งเอาจริง
อ๋อ
ๆ เลยนะคะ ตอนไป cast เสียงไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราก็เคยไป
ครับ ๆ
cast นู่นนั่นนี่มาแล้ว แล้วเราก็รู้ว่ามันมันไม่ได้ง่ายในในขนาดนั้น
อืม ๆ ครับ
แล้วพอเขาเรียกตัวกลับไปใหม่ แล้วก็บอกว่าเออแบบเขาสนใจอยากจะเซ็นเราเป็นศิลปินเป็นนักร้องแบบยังไงดี
อือฮึ อา
แล้วก็แบบจริงเหรอคะ <laughs> เป็นแบบเป็นเป็นอะไรที่
ครับ อา ๆ ๆ ๆ
unreal มากเลยค่ะ
ครับ เราก็ได้ทำเพลง แต่ว่าก็เป็นเพลงไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ก็ตอนนั้นก็เลยได้ปล่อยเพลงแรกเลยที่ชื่อว่าเพลงไม่มีเหตุผลออกมาค่ะ
ครับผม
อันนั้นก็จะเป็นเพลงสไตล์ อาร์ แอนด์ บี Pop
อืมอือ
ซึ่งน่ารู้สึกว่านั้นก็เป็น ดี เอ็น เอ ของเราจนมาถึงทุกวันนี้อะค่ะแล้ว
ครับผมจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เอ่อ นานขนาดไหนแล้วกว่าที่เราจะเริ่มต้นมาทำเพลงแบบที่เราอยากทำ
จากวันนั้นจนถึงวัน
ที่เป็นเพลงสากลในสไตล์ของเรา
โอ
ในสไตล์ของ Marina
้ ไม่มีเหตุผลน่าจะปล่อยปี สองพันสิบ ปลายปลายสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผม ก็ถือว่าไม่นานเท่าไร
ก็
อือ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเทียบกับระยะเวลาการทำงานในวงการมาแล้วอะค่ะรู้สึกว่าน่าประมาณ
อือ ๆ ครับ ๆ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามมั้งคะณตอนนั้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโตแล้วอะ
อืมๆ อาๆ
ในการที่จะกว่าจะกล้ามาเป็นนักร้อง <laughs> ตอนนี้ยังเขินอยู่เลยเวลาพูดว่านักร้อง
ๆ อา มาเป็นนักร้อง
<laughs> ใช่ค่ะ
อา แต่ว่าวันนี้เป็นนักร้องเต็มรูปแบบแล้ว เพราะว่าจริง
ค่ะ
ๆ มีทั้งเพลงที่เป็นภาษาไทยก็หลายซิงเกิลแล้ว แล้วก็วันนี้ก็จะมา เอ่อ แนะนำซิงเกิลล่าสุดที่เป็นเพลงสากลด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะพูดถึงแรงบันดาลใจของซิงเกิลนี้หน่อยแล้วกันนะครับ เป็นซิงเกิลแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
This Must Be the Place
This must be the place ค่ะ
ครับผม
ก็ตามเพลงเลยค่ะ This must be the place น่าคิดว่าการที่น่ามาปล่อยเพลงในจังหวะนี้ ตอนที่น่าเป็นหน้าในเวอร์ชันนี้มันคือความรู้สึกหน้าณตอนนี้ค่ะ
อืม
This must be the place มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึก at peace
อืม
รู้สึก happy กับสิ่งที่เรามี และรู้สึก appreciate ทุกอย่างรอบข้างอะค่ะ แล้วน่ารู้สึกว่าอยากจะให้เพลงเนี้ยเป็น tools อันหนึ่งที่ทำให้ผู้ฟังได้มีความสุขร่วมไปกับเรา
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่ม แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นการเขียนเพลงมันเริ่มจากอะไรง่ายมากเลยค่ะพี่เต๋อ
ครับ
คือเราอ่ะเป็นคนชอบทำอะไรเองไปนู่นไปนี่เอง แล้วเราชอบนั่งพี่วินเป็นชีวิตจิตใจ มีความสุขกับการนั่งไปนู่นไปนี่
อา เพราะมันเร็ว
เพราะมันรวดเร็วใช่ค่ะ
อา
เราเป็นคนกรุงเทพเราก็จะแบบใช้ชีวิตอย่างรวดเร็ว
ครับผม
แล้วมันก็มีโมเมนต์ที่เรานั่งฟังเพลง แล้วก็มองไปรอบๆเส้นสุขุมวิทแบบ
ครับ อาๆ
เห็นร้านคาเฟ่
ๆ
เห็นคนเดิน เห็นรถเข็น เห็น
อา ๆ
หมา เห็นสวนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมีแบบ มันมีความน่ารัก มีเสน่ห์บางอย่างที่ที่เราเห็นแล้วเรามีความสุข
อืม ครับ
เราไม่ได้รู้จักเขาไม่ได้อะไร แต่แค่เห็นเขาใช้ชีวิตของเขามันก็มีความสุขแล้ว แล้วน่าก็รู้สึกว่าอยากจะมีเพลงประกอบโมเมนต์อันนี้จังเลยอะค่ะเหมือนตอนนั้นเราฟังเพลงไปด้วยแล้วรู้สึกว่า
อ๋อ เหรอ
it would be nice ถ้าเรามีเพลง
อาๆ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงหน้ามันจะค่อนข้าง intense ค่ะพี่เต๋อ มันจะมีความแบบ
อาๆ ๆ ปกติเราเป็นคนฟังเพลงแนวไหน
อกหักรักคุด
เวลาเพราะว่า
ฟังหลายแนวมากเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าเวลาที่เรานั่งพี่วินไป เรามองไปเนี่ยจริง
ค่ะ
ๆ เราเห็น เอ่อ สิ่งแวดล้อม เราเห็นแบบ ambience
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างๆ ที่ที่เรา ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันคงดีกว่านี้ ถ้ามันมีเพลงที่ fit in กับ
Fit in ใช่
ambience ต่าง ๆ ที่เราเห็น
จริง ๆ นะฟังได้หลายแบบมากเลยค่ะ แล้ว แล้วมันก็มีเพลงที่เหมาะกับสถานการณ์แบบ แล้ว แล้วเพลงนะว่ามันเป็นตัว เอ่อ ทำ mood อะค่ะ เหมือนถ้าเกิดเราฟังเพลงแบบแก๊งสเตอร์หน่อย
อือๆ
ณ moment นั้นเราก็จะรู้สึกว่า
อา
เฮ้ย เมืองเราแบบเท่จังเลย
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ใช่ ๆ ๆๆ
แต่สำหรับเราอะ เรารู้สึกว่าอยากให้คนที่ฟังเพลงของเราเนี่ยตอนที่เขาขึ้น
ครับ
ขึ้นบนรถใช่ไหมคะเขาอาจจะอยู่ใน
อืม
mood ที่คิดเยอะ ไม่ค่อยสบายใจแบบนอยๆ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องไปถึงสถานที่ดีเนี่ยจะต้องแบบจะต้องพร้อมทำงานแล้ว
อืม
จะต้องใจ
อา ๆ ๆ
fresh เจอผู้คนแล้ว เราอยากให้เพลงของเราเนี่ย ตอนที่เขาขึ้นรถ แล้วในระหว่างทางที่เขาได้ฟังเพลง เขาได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เขาได้รู้สึกปล่อยวาง เขาได้อยู่กับ moment แล้วตอนที่เขาถึงจุดหมายแล้วอะ
อื ม
เหมือนเขาได้แบบ reset ตัวเอง refresh แล้วก็พร้อมที่จะเอาตัวเองไปทำงานต่ออย่างนั้นนะคะ
ครับ อ๋อ เป็นเพลงที่มี เป็น functional
มันสำหรับเรานะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเพลงอะมันมีผลต่อความรู้สึกเรามากๆเลยค่ะ
มากๆครับ
วันไหนที่เราตื่นมาแล้วเรารู้สึกไม่พร้อม เราก็จะต้องเปิดเพลงที่มัน hype เราขึ้นมาหน่อย
อืม
นั่นก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าเราสามารถที่จะเป็นหนึ่งในนั้น คือก่อนหน้านี้ค่ะ เพลงของน้ามันก็มีความแบบ heal ใจบางอย่าง แต่อันเนี้ยมันอยากจะเป็นแบบ
อืม
safe space ให้เขามากกว่าอยากจะมา
ครับ
heal เขาในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
แล้วอย่างงี้ในช่วงที่เราเขียนเนี่ย เรา เอ่อ ต้องหาแรงบันดาลใจยังไง เอ่อ ในการเขียน เพราะว่าเพลงฟังดู
อ๋อ
positive
ค่ะ
ม positive มาก ๆ คือมันต้องหา
น่าว่า
มันต้อง มันต้องรับพลัง positivity แบบเยอะมาก ๆ เพื่อที่จะกรองมันออกมา และเขียนเพลงนี้ออกมา เพื่อที่จะทำให้เพลงมันสามารถฟัง
ค่ะ
เอ่อ ฟังแล้วรู้สึก
เชื่อใช่ไหมคะ
อืม
อืม มันแปลกมากเลยค่ะ มันเป็นเพลงที่เอาจาก คือการเขียนเพลงมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะคะบทที่เวลาจะมามันก็มา
ครับ
เวลาที่มันไม่มาต่อให้เราพยายามแค่ไหนมันก็ไม่มาค่ะ
อืม
น่าคิดว่ามันคงเป็น
อืม
moment ชีวิตของน่าในช่วงที่ผ่านมามั้งคะ คือก่อนหน้านี้เวลาที่น่าเขียนเพลงอะค่ะ มันจะเหมือนเรามีจุดประสงค์ว่าเราอยากจะเขียนเพื่อให้ เอ่อ คนที่เขากำลัง go through heartbreak อันนี้สามารถดึงตัวเองออกมารักตัวเอง
อืมๆ
แต่ในรอบนี้น่าแค่อยากจะให้คนเข้ามาอยู่ในหัวหน้าว่าความคิดน่าเป็นยังไง
ครับ
น่าใช้ชีวิตแบบไหน เหมือนรู้จักเรามากขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ
อ้อ
อี พี ของเราที่ชื่อว่า Casa Mari ค่ะ
อาถึง
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นซิงเกิลแรก
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกที่ที่ใช่ค่ะให้ให้เหมือนประมาณว่าถูกต้องค่ะคำว่า Casa ภาษาสเปนแปลว่าบ้านค่ะแล้วมาริก็มาจากชื่อหน้าเองก็เลย
ของ อีพีนี้ Casa Mari ก็คือบ้านของมารี ครับ ครับผม อืม
แบบ welcome ทุกคนเข้ามาอยู่ในหัวของมาริ <chuckles>
อา
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นซิงเกิลแรกที่ปล่อยมา แล้วก็เป็นความ set tone ของ เอ็ม วี นี้เบาๆอะค่ะ
อ๋อซึ่งมิวสิกวิดีโอปล่อยไป
ให้คน
สาม วัน ต้องบอกว่ามิวสิกวิดีโอน่ารักมากๆได้ดูแล้วน่ารักมากๆอันนี้
ตื่นเต้นมากเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยค่ะไม่
เชิญเชิญชวนเมสเตอร์ด้วย เดี๋ยวฟังเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วแนะนำว่าให้ไปดูมิวสิกวิดีโอด้วยน่ารักมาก
มิวสิกวิดีโอใช่ค่ะ น่าไม่ได้ทำมิวสิกวิดีโอมานานมากเหมือนกันค่ะ
ๆครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอเคอยากจะทำอะไรที่มันเป็นตัวเราจริงๆ ให้เหมือน
อืม
reintroduce ตัวเองในฐานะมาริจริงๆ เพราะน่ารู้สึกว่าการร้องเพลงเป็นอะไรที่น่ามีความสุขมากๆ และน่าอยากจะอยู่ตรงนี้ไปยาวๆ เพราะฉะนั้นน่าควรจะ
อืม
honest กับ audience ของน่ามากกว่านี้และ
อืมๆๆ
ทำให้เขารู้จักน่าในแบบที่น่าเป็นหน้าเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเอ็ม วี ก็จะเป็นมาริในหนึ่งวันของเขาเลยค่ะ <laughs> very simple
แต่ท ทำไมถึงเป็นคาซามาริ ทำไมถึงไม่เป็นคาซามารีน่า
เพราะว่ามาริเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเรียก น่าก็จะเรียกแทนตัวเองว่ามาริ
อา
มันน่ารู้สึกว่ามารีน่ามันดู official นิดนึงอะค่ะ
อ๋อ
แบบมารีน่ามารีแต่เพื่อนๆที่เรียกเราจะแบบมาริ มาริ มาริ
อา ๆ ๆ
แล้วมาริเขาจะมี energy ที่แบบ relax
อืม
แต่ถ้ามารีน่าจะเป็น energy พร้อมทำงานนิดนึงอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนมาอยู่ในโหมดของมารินี้เองอะค่ะ
โอเค อาคาซามารีแบบนี้
ใช่ค่ะ
มันจะแบบสบาย ๆ มากกว่า
สบายๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ปล่อยจอย ร้องถูกร้องผิด อยากทำอะไรทำเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคนะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว แล้ว เอ่อ พูดถึงซิงเกิลนี้ใช้เวลาทำนานขนาดไหนครับ?
มัน มัน ถ้าเกิดรวมทั้งหมดอะค่ะ มันก็มี สี่ห้า ปีเหมือนกันนะคะ <laughs> มันเหมือนมันจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแต่จริงๆ
ฮะ
มันเป็นการรวบรวมประสบการณ์ทั้งหมดในการใช้ชีวิตของเรามาค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวครับ สี่ห้า ปีนี้เราพูดถึง อี พี นี้
ถูกต้องค่ะ
คาซามาริหรือว่าหรือว่าเพลงนี้เพลงเดียว
คาซามาริ ไม่ค่ะ เพลงนี้จริงๆใช้เวลาทำไม่นานเลย เหมือนพอเราจูนติดแล้วว่าสุดท้าย end goal เราต้องการจะทำอะไร
อา
น่าคิดว่าข้อเสียของน่าค่ะ คือน่าสามารถทำเพลงไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆโดยไม่มีจุดสิ้นสุด
อืม
ก็เลยเขียนเพลงมาได้เรื่อยๆโดยที่ไม่ไม่ได้มี plan เลยว่าเราจะเอาเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คาซามารีเนี่ยก็คือเป็นการเหมือนมองย้อนกลับไป
อ๋อ
แล้วก็รวมทั้งหมดให้มันเป็นรูปเป็นร่างมาเป็นคาซามาริอันนี้
ครับ อ๋อ
ก็จะมีหลายเพลงอยู่ค่ะที่เริ่มเขียนไว้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว เริ่มมองนู่นนั่นนี่ตั้งแต่สองปีที่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมารวมกัน แล้วมันมาพอดีเนี่ยในจังหวะตอนนี้ค่ะ ก็เลยปล่อยเพลง
อ๋อ
This Must Be the Place ค่ะ <laughs> เป็นซิงเกิลแรกใช่ค่ะ
เป็นซิงเกิลแรกนะครับ แล้วจริง ๆ ในใน อี พี นี้จะมีทั้งหมดประมาณกี่เพลงครับ
อี พี จะมีว้ายไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ยี่สิบเก้าแบบ อ้าวเห็นบอกเขียนไปเรื่อย ๆสี่ห้าปีมันต้องมีสักยี่สิบเก้า
เขียนไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ปล่อยไงคะ
เพลง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขียนไปแต่ไม่ปล่อยค่ะ
<laughs>
เป็นคนเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในการเขียนตัวเองค่ะพี่เต๋อเชื่อไหม
อ้อ
มันถึงได้ใช้เวลานานมากๆขอบคุณค่ะ
เฮ้ย แต่เพลงนี้ก็น่ารักนะ ทำไมอะทำไมถึงไม่ ทำไมถึงไม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจอะ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเราไม่เคยเรียนทางด้านนี้มาก่อนนะคะ
อา ๆ
และเราก็แค่รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ความรู้สึกเรามันคืออาร์ตของเรา แต่เราไม่รู้ว่ามันดีพอไหม
อ๋อ
แค่แค่ทำเพราะเราชอบอะค่ะ
เดี๋ยวสิ แต่ว่า เอ่อ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึก เอ่อ แปลกใจมาก ๆ เลย
ค่ะ
กับการพูดคุยกับมารี หรือว่ามารีน่าเนี่ย ก็คือยูเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
เอ่อคือทำมาแล้วหลายอย่างมากเลยพิสูจน์มาแล้วว่าทำได้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างใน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 ตัวเองเพราะอะไรอ่ะ
อ้อ น่าคิดว่า
ทั้งทั้งที่
จุดอ่อนน่าของคือเรื่องเพลงเนี่ยค่ะ เรื่องอื่นเรายังพอมั่นใจมันเหมือนแบบเราเรามีประสบการณ์ในตรงนั้น
อ่าอ่าอ่า
มีคนช่วยเคาะมีคนช่วยบอก หรือมี feedback จากคนดู แต่พอมันเป็นเรื่องเพลงมัน
ครับ อาจจะยังใหม่หรือเปล่า
อ่า คือพอเป็นเรื่องการแสดงใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันจะมี pre-production มาหมดแหละเราแค่เป็นนักแสดงที่ต้องเข้าไปสวมทั้งหมด
อ่าอ่า ครับ
แต่พอเป็นศิลปินนะคะเราต้องสร้างทั้งหมดมันขึ้นมา แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราสร้างมาเนี้ย คนดูเขาจะ get ไหม หรือว่าเราจะ present มันออกมาใน way ไหนค่ะ มันก็เลยใช้เวลามาก ๆ ในการที่เราจะค้นหาตัวเองจริง
อ่า
ๆแล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราเจอแล้วค่ะ ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า
อ่า
เออการเป็นมาริมันก็คงไม่ผิดอะไร <chuckles> ใช่ค่ะ
อาแล้วจริงๆต้องบอกว่าเพลงนี้น่ารักมากๆด้วยมิวสิกวิดีโอก็น่ารักมากๆด้วยนะฮะ Mood and Tone ของมิวสิกวิดีโอจริงๆตอนที่เราเลือกเองที่บอกว่าอยากให้ดูออกมาเป็นคาซามาริ
<chuckles> ขอบคุณค่ ะ ค่ะ
ก็คือเป็นแบบตามที่ที่บอกเลยก็คือให้ความรู้สึกสบายๆแบบตัวเรา
ใช่ค่ะให้ สบายๆ อบอุ่น cozy เชิญชวนทุกคนเข้ามาดูแลดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจไปด้วยกันนะคะ
อา ครับผม อืม
ใช่ค่ะ
อาอย่างงี้ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนี้กัน
ครับ
ช่วยร้อง This Must Be the Place
ได้ค่ะได้เลย
ให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับอยากเลือกท่อนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ได้เลยค่ะ อ่าท่อนฮุกก็ได้นะคะ เพราะน่ารู้สึกว่าท่อนฮุกมันเป็นการแชร์ positivity ให้ทุกคนได้ค่ะ
อา
ก็อันนี้คือ this must be the place นะคะ No bad days, fresh air, sunlight. No bad days, coffee feels so right. No bad days when you're by my side. No bad days in this paradise. No bad days, spirit feels so bright. No bad days, I feel so alive. So alive.
เมื่อกี้ร้องสดนะ
ไอ้ยะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสุดยอดมาก
หวังว่าทุกคนจะ feel alive ไปด้วยกันค่ะ
เมื่อกี้ร้องสดนะ โห
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมากๆเลยเมื่อกี้โอ้โหอันนี้เป็นท่อนเมื่อกี้เป็นท่อนคอรัสนะฮะจาก This Must Be the Place นะครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วอ่ะก่อนที่เราจะให้ไปฟังเพลงนี้กันแบบเต็มๆนะฮะเดี๋ยวถามก่อนว่าแล้วซิงเกิลต่อไปนี่วันนี้จริงๆมาโปรโมทซิงเกิลแรกนะแต่ถามถึงซิงเกิลต่อไปแล้วเพราะว่าเพราะว่าเราพูดถึง
ครับผม แต่ว่าใช่ค่ะ <laughs>
อี พี นี้แล้วนะฮะคาซามาริเราก็อยากจะรู้ว่าจริงๆเนี่ยจะได้ฟังทั้งหมดของคาซามาริเมื่อไหร่
ครับผม ค่ะ ก็ไม่ไม่นานเกินรอค่ะ หลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกไป แล้วก็มีแผนจะปล่อยอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ภายในกลางปีนี้คิดว่าทุกคนน่าจะได้ฟัง
ทั้งหมดละทั้งหมดของอี
ทั้งหมดแน่นอนค่ะ
พี นี้ละคาซามารินะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในทุกๆซิงเกิลจะได้มาเจอกันอีกใน Met หนึ่งศูนย์เจ็ด ไหมฮะ
ถ้าเกิดพี่เต๋อยังไม่เบื่อนะน้องๆก็จะมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ยินดีให้น้องมารีน่ามาเลยฮะ
This is such a dream ค่ะ จะมานั่งตรงนี้แล้วก็แบบเปิดเพลงให้เมสเตอร์ฟังว่าเมสเตอร์ได้ฟังเพลงเราอะมันเป็นเรื่องตื่นเต้นจ่ริงๆอะทุกคน
นี นะฮะอ่ะแล้วสามารถติดตามได้ที่ไหนตอนนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะเข้าไปดูมิวสิกวิดีโอหรือว่าติดตาม
ค่ะ
Marina Belenciaga ครับ
ค่ะ ก็อยากจะขอฝาก เอ็ม วี This Must Be the Place ด้วยนะคะ สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของน้าเลยค่ะ ชื่อว่า Marina Belenciaga ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลด้วยนะคะ มี Instagram ชื่อ Marina เอ็ม บี ค่ะ แล้วก็มี TikTok แล้วก็ X ด้วยค่ะ
นี่วันนี้ต้องขอบคุณ Marina Balenciaga มากเลยนะฮะที่มาพูดคุยกับเรานะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แต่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 เวลาศิลปินมาเนี่ยเราจะให้ศิลปินนะฮะพูดเข้าเพลงของตัวเอง
ครับผม ว้าว
ดีไหม
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะ
จะได้แบบเหมือนแบบให้ความรู้สึกเหมือนกับเราแบบ
อ่า
introduce
ได้ค่ะ
เพลงของตัวเองไปในตัวเลย
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับผม
ว้าว feel เหมือนดีเจเหมือนกันนะคะตอนนี้ <laughs> ค่ะ
ใช่ฮะ
ก็น่าหวังว่าเพลง This Must Be the Place นะคะ อาจจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเป็น tools อันหนึ่งที่สามารถที่จะ lift spirit ของทุกคนได้นะคะ หวังว่าเพลงนี้จะเป็น safe space ของทุกๆคนค่ะ